ลมแรงหลังคาปลิวไปหมดเลยนะป้าเห็น
แล้วก็มีคนเขาก็ช่วยเก็บหลังคาปลิวไปตรงสระก็มี
นะปลิวไปตรงลงสระน้ำเลยใช่ไหมลูก แล้วหลังคาหลวงปู่สวงเราลงสระไหม
ก็
น่ะลงไหม น่าจะไม่ลงนะเพราะมันหนักเนาะแต่หลังคาที่กุฏิที่ว่าหลวงตาอยู่นะมันเบามันเป็นสังกะสีเนาะมันก็ พัดไปลงสระ ทางโน้นเลยใช่ไหม ติดขอบสระเลยไหม มันติดขอบสระเลย
แล้วทีนี้หลวงตาบอก ทีนี้หลวงตาหลวงตาบอก ไม่ ไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้วหลังคาจะพังแล้ว
<laughs>
แล้วทีนี้หลวงตาแล้วหลวงตาก็เดินไปโบกกุฏิพระอาจารย์เดินไปโบกกุฏิบอกว่า พระอาจารย์ พระอาจารย์หลังคามันปลิวไปแล้วไม่ไหวแล้วหลังคามันปลิวไปแล้ว
นะ อ๋อ แล้ว
นะ
แล้วพระอาจารย์นอนตรงไหนพระอาจารย์
กุฏิ
อ๋อนอนกุฏิตรงนั้นใช่ไหมอ๋อของพระอาจารย์ไม่โดนไม่
แล้วมาหนูก็เอ๊ะอะไรมันเหมือนกระสังสีที่วัดเราแท้มองไปโอ้โหลมพัดแรง
แต่ ล
แรงแท้ว่า
<laughs> มพัดแรงไปหมดเลยใช่ไหมดีนะของหลวงปู่สวงเราไม่ไปหมดเนาะแต่ยังดีที่หลวงปู่มาเข้าฝันหนูเนาะ มาเข้าฝันแล้วบอกไอ้ ตัวเลข4ตัวเลย เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมแม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ไปเป็นแนวทางเราเนาะ หนูฝันอะไรนะลูก ฝันเห็นหลวงปู่อ๋อฝันเห็นหลวงปู่ว่ายังไงลูก
ไม่ค่อยเห็นหลวงปู่
อ๋อหลวงปู่ตอนแรกหนูนอนฝันอยู่ตรงไหนลูกที่นี่ที่วัดหรือว่าที่บ้านลูก
ที่
ที่วัด นอนกลางวันหรือกลางคืน
กลางวัน
กลางวัน ไหนพูดดังๆสินะเปิดปากแล้วต้องพูดดังๆสิกุมารน้อยต้องเปิดปากแล้วต้องพูดดังๆแล้ว แต่หนูฝันเห็นอะไรนะหลวงปู่อะไรลูก
หลวงปู่สวง
หลวงปู่สวงอ๋อป้าเห็นกระท่อมหลวงปู่เอนั่นลมพัดหลังคาใช่ไหมลูก ลมพัดหลังคาไปหมดไหมหลังคาหลวงปู่
ก็
ไปแต่ทางนี้แหละ
ไม่ไป
อ๋อ
ตัวเล็กนี่แหละตัวทาง
ทาง
อ๋อไปแต่ทางนี้ ไม่ได้ไปหมดใช่ไหมลมไม่ได้พัดหมด
มันไปคลิกหนึ่งนิดเดียวแต่มันไม่ได้ไป
อ๋อไปซีกหนึ่ง
จากได้เนี่ย
ไปซีกหนึ่งวันนั้นฝนแสดงว่าฝนตกลมแรงฝนตกไหมลูก
ใช่ ตกลมแรงมากเลยแล้วเมื่อวานนั้นตื่นเช้ามาที่นี้ตื่นเช้ามาที่นี้หนูเดินมาบอกอ่ะหลังคาวัด พังกระจายมาหมดเลย
อ๋อหลังคาวัดก็ไปหมด
ทีนี้พระก็บอกว่า เกือบวิ่งไม่ทัน
เนอะ
<laughs> บอกหลังคาไปแล้วหลังคาไปเลย
อ๋อ เนอะพระวิ่งออกหมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
พระนอนอยู่ในตรงนั้นดีๆแล้วทีนี้หลังคาวัดปลิวไปพระก็วิ่งกันใหญ่เลยใช่ไหมลูก
ค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้หลังคาหลวงปู่สวงก็ไปด้วยแต่ว่าหลังคาหลวงปู่สวงไปไม่หมดใช่ไหม ไปซีกเดียวใช่ไหมไปครึ่งเดียวตอนนี้เอามามุงยัง
เอา
อ๋อสังกะสีมามุงแล้ว หลังลมพัดหลังคาหลวงปู่สวงไปแสดงว่าฝนตกแรงฝนตกแรงใช่ไหมคะยาย อ๋อฝนตกแรง แล้วหนูเห็นไหมตอนที่ว่าลมพัดน่ะมันพัดกลางคืนหรือกลางวันลูก
กลางคืน
อ๋อพัดกลางคืนแต่หนูไม่ได้เห็น เห็นไหม อ๋อแล้วทีนี้หนูมาวัดตอนเช้าหนูก็เห็นตกใจเลยใช่ไหม <laughs> ตกใจ ตรงกุฏิที่พระนอนก็ไปหมดใช่ไหมหลังคา แล้วทีนี้
ตอนแรกเราก็คิดว่าเอ๊ะลมพัดมาขนาดนี้หลวงพี่จะโดนหลังคาปลิวไปเลยไหม
นะ
แต่นี้ตื่นเช้ามาหลวงพี่บอกว่าอ้าวลมพัดหันสีปลิวหมดเลยเราวิ่งไม่ทัน
อ๋อหลวงพี่เกือบวิ่งไม่ทันแสดงว่าผ้าเหลืองวิ่งหนีกันใหญ่เลยมั้ง <laughs> มีกี่องค์เฮ้ยนอนตรงนี้หนู มีกี่องค์มีหลวงตาสมชายแล้วก็ หลวงตาอะไรป้าไม่รู้จักชื่อมีสององค์ใช่ไหม
ที่ สำนักนั่นแหละ
อ๋อผ้าเหลืองก็วิ่งผ้าเหลืองวิ่งกระจายเลยใช่ไหมลูก ตอนแรกหนูคิดว่าลมมาแรงขนาดนี้แล้ว หลวงตาจะอยู่ยังไงหลวงพี่จะอยู่ยังไงใช่ไหม แล้วทีนี้พอตื่นเช้ามา หนูมาเห็นหลังคาไปหมดเลยใช่ไหมลูกอ๋อหลังคาหลวงปู่สวงก็ไปแต่พอดีพอหลังคาหลวงปู่สวงไปแล้ว พอกลางคืนมาตกกลางคืนมาหนูก็ฝันใช่ไหม หนูก็ฝันใช่ไหมลูก ฝันว่าหลวงปู่มาบอกใช่ไหม หลวงปู่มาบอกอะไรนะ4 ตัวเลย สำหรับใครที่คิดถึงน้องกุมารน้อยเนาะก็ได้เห็นหน้าน้องกุมารแล้วจ้าวันนี้ได้เห็นหน้ากุมารป้าโยมาตามน้องกุมารให้แล้วจ้าเพราะว่าป้าโยไม่ได้มาถ่ายน้องกุมารนานแล้วเนาะเพราะว่าป้าโยไปทำธุระที่โคราชนะจ๊ะธุระของป้าโยก็ยังไม่เสร็จ ป้าโยก็จะไปไปมามาหาน้องกุมารแบบนี้แล้วเนาะ สำหรับใครที่คิดถึงน้องกุมารน้อยป้าโยก็มาถ่ายทำน้องกุมารให้ท่านผู้ชมดูแล้วนะน้องกุมารน้อยบอก วันนี้ลาวเนาะลูกเนาะ ไปลาวกันน้องกุมารให้4 ตัวเลยใครที่คิดถึงน้องกุมารน้อยป้าโยก็มาตามน้องกุมารให้แล้วนะคะก็สวยน่ารักเหมือนเดิมนะคะยิ้มก็สวย ไม่ได้มาหาน้องกุมารนาน ป้าโยก็จะไปไปมามาเนาะป้าโยทำธุระที่โคราชบ้านป้าโยยังไม่เสร็จเดี๋ยวถ้าป้าโยทำธุระที่โคราชเสร็จป้าโยก็จะมาถ่ายทำน้องกุมารน้อย ซึ่งน้องก็อยู่ที่สำนักสงฆ์มารวยวัชรชัยมงคลเนาะอยู่ที่บ้านจะรวย บ้านจะรวยอำเภอลำดวนแล้วก็จังหวัดสุรินทร์เนาะ ป้าโยก็มาตามน้องกุมารให้น้อยให้ท่านผู้ชมแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ป้าโยทำธุระที่โคราชบ้านป้าโยอยู่จ้าป้าโยยังทำธุระไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าป้าโยทำธุระเสร็จป้าโยก็จะมาถ่ายน้องกุมารให้ท่านผู้ชมนะจะได้เห็น น้องกุมารน้อยทุกจันทร์พุธศุกร์เนาะสำหรับลาววันนี้น้องกุมารน้อยก็ให้ไว้4 ตัวไหนพูดดังๆ
เมื่อฝันเห็นหลวงปู่มาบอก ตัวเลขบอกว่า6 697
697 อะไรนะ
6974
6974อ๋อ น้องให้สี่ตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นชุดวินสี่ตัว หรือท่านผู้ชมท่านใดเนาะอยากจะนำไปเป็นแนวทางสี่ตัวก็นำไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะ สำหรับท่านใดที่คิดถึงน้องกุมารเนาะ มีโชคมีดวงกับน้องกุมาร ก็อยากจะแบ่งปันน้ำใจค่าขนมให้น้องนะจ๊ะ ก็ทักมาหาป้าโยได้เนาะ ป้าโยก็จะได้เอาค่าน้ำใจค่าขนมให้น้องกุมารเนาะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนาะ ป้าโยและน้องกุมารก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับน้องกุมาร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ โอเค น่ารักจังเลยลูก